เทศบาลนครแม่สอดนำคณะครูและเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เหลือง ปรีดียาธรในสถานศึกษาค่ะ
ที่หน้าอาคารเรียนโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดสังกัดเทศบาลนครแม่สอดตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอด นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาการปลัดเทศบาลนครแม่สอดพร้อมเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอดนำคณะครูและครูผู้ฝึกสอนโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนกีฬาเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกต้นเหลืองปรีดียาธรบริเวณหน้าหอพักนอนนักเรียนชายอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อสร้างจิตสำนึกเด็กนักเรียนและชุมชนในการอนุรักษ์ป่าไม้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียนร่วมกับชุมชนและองค์กรต่างๆปลูกต้นไม้และดูแลรักษาต้นไม้และเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้โรงเรียนร่วมกับชุมชนและองค์กรต่างๆในการดูแลรักษาป่าไม้